วิญญาณอาฆาตของปีศาจบารอนแดง สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง บารอนมันเฟรดฟอนริทโทเฟน เป็นเสืออากาศมือเยี่ยมที่สุดของฝ่ายเยอรมัน และเป็นที่เกรงขามแก่นักบินของฝ่ายพันธมิตรยิ่งนัก ด้วยเครื่องบินแบบปีกสามชั้นสีแดงเพลิง เขาได้สอยเครื่องบินของฝ่ายพันธมิตรร่วงมาแล้วกว่า แปดสิบ ลำ จนได้รับฉายาว่าเจ้าเวหาบารอนแดง อย่างไรก็ตามถึงจะเก่งกาจอาจหาญเพียงใด ในที่สุดเขาก็พลาดจนได้ ในการสับประยุทธ์เหนือน่านฟ้าครั้งล่าสุด เขาถูกยิงตกและเสียชีวิต ทว่า ยี่สิบ ปีให้หลัง บารอนแดงกับเครื่องบินขับไล่ประจำตัวของเขา ก็กลับมาผงาดอยู่บนฟากฟ้าอีกครั้งในยามค่ำคืน ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง มีรายงานจากฝูงบินขับไล่จากอังกฤษ ขณะทำการบินลาดตระเวนอยู่เหนือช่องแคบอังกฤษ ว่าได้พบบารอนแดง เกรสันนักบินหนุ่มประจำฝูงบินขับไล่ของอังกฤษ ยืนยันว่าเขาแลเห็นเครื่องบินขับไล่รุ่นโบราณสีแดงเพลิงเครื่องหนึ่ง ระหว่างบินตรวจการในตอนกลางคืนนอกชายฝั่งเมืองโดเวอร์ ทันทีที่เห็นเครื่องบินแปลกปลอม เกรสันบินจี้เข้าไปหาทันที หวังจะบีบบังคับให้เครื่องบินลำนี้ร่อนลง หรือหากขัดขืนต่อสู้ก็จะจัดการสอยลงมาเสียตามระเบียบ เครื่องบินลึกลับเมื่อเห็นเกรสันพุ่งตรงเข้ามาดังนั้น ก็เบนหัวออกไปทางฝั่งยุโรป เกรสันเร่งความเร็วเต็มที่เพื่อเข้าไปอยู่ในระยะแม่นยำของปืนกลอากาศ แต่เครื่องบินลำนั้นก็สามารถรักษาระยะห่างเท่าเดิมไว้ได้อย่างไม่น่าเชื่อ ท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดสว่างเหนือท้องฟ้า และสภาพอากาศที่ปราศจากเมฆหมอก นักบินหนุ่มอังกฤษสามารถแลเห็นเครื่องหมายกากบาทสีดำทาบทับอยู่บนพื้นสีแดงเพลิง ของลำตัวและหางของเครื่องบินลึกลับอย่างถนัดชัดเจน แสดงว่ามันต้องเป็นเครื่องบินของเยอรมันอย่างไม่มีที่สงสัยอีกต่อไป และแล้วเกรสันก็รู้สึกเย็นวาบไปทั่วไขสันหลัง เมื่อเห็นว่าเครื่องบินที่นำหน้าเขาอยู่ขณะนั้น มีแผนหางกลมเล็กและปีกสามชั้น จากความรู้ที่เขาได้ศึกษามาเกี่ยวกับเครื่องบินรบ มันเป็นเครื่องที่เยอรมันเคยใช้ในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เป็นเครื่องฟอกเกอร์แบบปีกสามชั้น หางเล็กและกลม ยิงสีแดงเพลิงมีกากบาทสีดำด้วยแล้ว มันเหมือนกับเครื่องบินขับไล่ที่บารอนมันเฟรดฟอนริทโทเฟนเคยใช้ไม่มีผิด เกรสันงงจนจับต้นชนปลายไม่ถูก เขานึกไม่ถึงว่าเยอรมันจะงัดเอาเครื่องบินโบราณกลับมาใช้ในสงครามอีก แต่นั่นยังไม่น่าฉงนเท่ากับว่าเครื่องเฮอริเคนของเขาถึงยังไงก็ต้องบินเร็วกว่าเครื่องฟอกเกอร์ ซึ่งโครงเป็นไม้หุ้มผ้า ใช้ประจำการระหว่างปีคศ ห หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งแปด อย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสี่เท่า แต่เป็นไปได้อย่างไรที่ขนาดเขาเร่งความเร็วเต็มที่แล้วยังไม่สามารถเข้าใกล้เครื่องบินปีกสามชั้นลำนั้นกว่าเดิม แสดงว่าถ้ามันบินได้ไม่เร็วกว่า ก็ไม่ช้าไปกว่าเครื่องเฮอริเคนของเขา ระหว่างที่ไล่ติดตามกันยังไม่ลดละอยู่นั้นทันใดนั้นก็มีเม็ดฝนโปรยปรายมาปะทะกระจกหน้า เกรสันบินฝ่าเข้าไปในม่านฝนที่หนาทึบแต่เพียงแค่ไม่กี่นาทีเครื่องบินของเขาก็หลุดพ้นออกมาสู่อากาศแจ่มใสอีกครั้ง ทว่าเครื่องบินปีกสามชั้นกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย เกรสันบินค้นหาจนทั่วก็ไม่พบ เขาโฉบลงไปเรียผิวน้ำในช่องแคบก็ไม่ปรากฏร่องรอยเครื่องบินแต่อย่างใด เพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองเครื่องบินปีกสามชั้นแบบนั้นไม่น่าจะหลุดจากการติดตามของเขาไปได้ เขานึกขำตัวเองเมื่อพยายามจะหาคำอธิบายโดยตั้งสมมติฐานขึ้นมาว่า อาจมีแมลงตัวหนึ่งบินมาติดที่กระจกหน้า ทำให้เขาแลเห็นเครื่องบินโบราณปีกสามชั้นบินอยู่ข้างหน้า ซึ่งไล่เท่าไหร่ก็ไม่ทันเสียที จนกระทั่งบินฝ่าเข้าไปในม่านฝนถูกน้ำฝนชะล้างจึงได้หายไป เกรสันบินกลับฐานและเล่าเหตุการณ์ให้เพื่อนๆนักบินเขาฟัง ผมนึกว่าจะได้จั่วกับพวกเยอรมันซะแล้วแต่กลับกลายเป็นว่าบินไล่ไอ้แมลงตัวหนึ่งจนเกือบจะถึงเบอร์ลิน เกรสันเริ่มเรื่อง จากนั้นก็เล่ารายละเอียดที่เขาได้ประสบมาในคืนนั้น เขานึกว่าจะได้ยินเสียงหัวเราะเป็นที่ครื้นเครงจากสมัครพรรคพวกแต่ทุกคนกลับนิ่งอึ้งไปตามๆกัน ผมไม่เข้าใจเกรสันงง พวกคุณเป็นอะไรกันไปหมด ผมเล่าให้ฟังว่าไปทำเรื่องเฉมๆมา แต่พวกคุณทำหน้าอย่างกับถูกผีหลอกผมพูดอะไรผิดหรือ คุณบอกว่าเจอเครื่องบินปีกสามชั้นสีแดงมีกากบาทดำที่ลำตัวและหาง นักบินคนหนึ่งเอ่ยถาม มันเป็นแค่แมลงตัวหนึ่งที่บินมาติดกระจก เกรสันว่า เปล่าไม่ใช่แมลงหรอกแต่คุณเจอเขาเข้าแล้ว ใครเกรสันสงสัย อัศวินแดงเจ้าเวหาไอ้หนู นักบินอาวุโสคนหนึ่งบอก แล้วไอ้ผีตัวไหนล่ะคืออัศวินแดง ใช่อย่างที่คุณว่านั่นแหละ นักบินอีกคนตอบแทน เขาคือผีของบารอนมันเฟรดฟอนริโทเฟน เสืออากาศเหนือเสืออากาศทั้งหลาย ในสงครามโลกครั้งที่แล้ว คุณรู้ได้ยังไงว่าเป็นเขา เกรสันซัก จากลักษณะเครื่องบินที่คุณเล่านี่ไง นั่นมันอยู่ในประวัติศาสตร์ยุทธการเวหาจะโผล่ขึ้นมาตอนนี้ได้ยังไง หรือว่าคุณเคยเจอมาแล้ว ทุกคนในห้องนี้เชียวล่ะ นักบินอาวุโสตอบเพื่อน เจอกันมาหมดแล้วทั่วหน้า รวมทั้งคุณที่เป็นรายล่าสุด เพียงแต่ต่างวันต่างเวลากัน ถ้าบินเดี่ยวตอนกลางคืนเดือนหงายเมื่อไหร่ มักจะถูกไอ้ปีกสามชั้นลำนั้นเข้าประกบทันที แต่ มันเป็นไปไม่ได้ เกรสันแย้ง ก็คุณเพิ่งเจอเองมาหยกๆนี่เองไม่ใช่หรือ ไม่เห็นใครเคยพูดถึงเรื่องนี้ให้ผมได้ยินเลย เกรสันยังไม่หายข้องใจ ทำไมถึงจำเพาะเจาะจงจะต้องเกิดขึ้นกับฝูงเรา ฝูงอื่นเขาไม่เจอกันมั่งหรอกหรือ เท่าที่รู้มีแต่ฝูงเราฝูงเดียวเท่านั้น เพราะอะไร นักบินสองสามคนชี้ที่อกตัวเอง เขารู้ว่าเราประจำอยู่ในฝูงนี้ คนหนึ่งบอก คุณไปสร้างความแค้นให้เขาหรือไง ผมคิดว่าคุณไม่เคยขึ้นเครื่องบินด้วยซ้ำตอนที่เขาเป็นนักบิน ไม่ใช่พวกเราหรอกแต่เป็นรุ่นพ่อ อีกคนว่า พ่อของพวกเราแต่ละคนล้วนเคยห้ำหั่นกับฝูงบินของริกโทเฟนมาอย่างโชคโชน และนักบินในฝูงของพ่อพวกเรานี่แหละเป็นคนยิงเขาตกเมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้ว หมายความว่าผีของเขาตามมาล้างแค้นเกรสันไม่เลิกซัก เอาไว้คุณเจอเจ้าเวหาบารอนแดงอีกไล่เขาให้ทันแล้วถามเขาเองดีกว่า เรื่องราวทั้งหมดก็มีเท่านี้